เอ้ยเอ้ยมีคนรู้จักด้วย <laughs> เพต้าเม็ดส้มปะคะเออมีแฟนคลับซะแล้วสีลุงคนนี้
ต้อง ลุงคนนี้
<laughs> ขี่มังกรเอ้ยผมเป็นคนขี่มังกรแล้วหมุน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 พูดพูดไงเดียถมน้ำลาย <laughs> บึ้ม
มัน
เอาแล้ว
มันมันจะรวมกันอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละครับ
อ๋อแบบมันเป็นคอมโบใช่ไหม
โอ้ตูมโดนไหม
บึ้มโอ้ย
นี่
let's go
เป็นตัวที่อันติมาไวมาก เอ้าเอ้ากระสุเอฟสุทำอะไร
เอ้ยเราเข้ามาอย่างนี้เรา flicker
โอ
สุดย้อดครับผมวันนี้ผมได้ไปดูแอนิเมชันเรื่องหนึ่งมาพระเอกมันขี่มังกรที่มังกรมันชื่อว่าเขี้ยวกุดผมเลยรู้สึกว่าผมต้องหามังกรส่วนตัวสักคนหนึ่งแล้วแหละผมก็เลยคิดได้ว่าใน rov มันก็มีคนที่ขี่มังกรอยู่เหมือนกันนี่หว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงไปชวนเพต้าเม็ดส้มมาเล่นกับผมและผมจะเป็นอาย่าจะเอาอาย่าไปขี่มังกรเนี่ยมันจะโหดมันฮาและปั่นป่วนแค่ไหนเราไปเตรียมรับชมกันเลยครับสวัสดีครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กับเพต้าเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ชื่ออะไรครับผม
เรียกผมเอาเบิร์ดแล้วกันครับ
เอาเอาเบิร์ด <laughs> โอเคครับผมโอ้ยตามชื่อเลยนี่หว่าผมถามหน่อยได้ไหมซูพีมนี่เขายังเล่นเพต้ากันอยู่ไหม
เอออันนี้ผมก็มีเพื่อนอยู่ที่มันเล่นเพต้าอยู่ครับเล่นเล่นกันอยู่นะแต่ส่วนน้อยที่จะเห็น
อ๋อส่วนน้อยที่จะเห็นทำไมถึงชอบเล่นเพต้านี่แบบเล่นจนติดเม็ดส้มแปลว่าความชอบมันก็ต้องแบบระดับหนึ่งใช่ไหม
เพราะตอนนั้นเห็นใครเล่นอาพีนาตาชาเห็นแกเล่นก็เลยแบบอยากเล่นตามจริงเป็นเมนอ้อยแล้วอยู่ดีคิดอยากจะเล่นก็เลยอยู่ดีก็ดันเลย
อ่า อ๋อที่จู่ๆผมอยากจะชวนมาเล่นเพราะว่าผมเพิ่งไปดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งมาเป็นการ์ตูนที่พระเอกมันขี่มังกรอะที่ชื่อว่าเขี้ยวกุดอะ
อ๋อเออใช่ครับใช่ครับผมผมดูอยู่ผมดูอยู่
เออใช่ผมก็เลยรู้สึกมีไฟเฮ้ยผมต้องหามังกรส่วนตัวแล้วแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาเล่นอาย่าขี่หัวมังกรเนี่ยไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า
อืม
let's go เอ้ยมาแล้วได้เวลาขี่มังกร
โอ้ย งั้นเกมนี้เราจะเล่นแบบเบิร์ดแรงๆเลย
โอเคจัดไปเลยครับขี่มังกรเอ้ยผมเป็นคนขี่มังกรแล้วหมุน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 
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
มันเป็นตัวที่เคลียร์ creep ค่อนข้างไวเนาะถ้าแบบว่ามีของอย่างเงี้ยเป่าทีชุดเดียวหายบึ้มเบ้อไปเลยเคี้ยวกุด
ครับผม
อันนี้ผมขอถามมันมีเทคนิคการเล่นไหมครับแบบว่าการเดินเกมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีมีแบบแนะนำไหมเผื่อมีคนอยากจะฝึกเล่นอย่างเงี้ย
ตัวมันมันต้นเกมมันจะเกิดช้านิดหน่อยนะครับต้องหาเงินไปก่อน
อ๋อโอเคต้นเกมมันเกิด
เวลเวลสี่อะค่อยเล่นนะ
พูดพูดไงเดียถมน้ำลาย <laughs> บึ้ม
มัน
เอาแล้ว
มันมันจะรวมกันอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละครับ
อ๋อแบบมันเป็นคอมโบใช่ไหม
โอ้ตูมโดนไหม
บึ้มโอ้ยมันยังไงเล่านี่แหละมังกรที่จริงใจเอาล่ะเวลสี่แล้วได้เวลาโชว์
นี่ เฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกร
เอ้ย
นี่สวัสดี
เอาถมมันลายใส่มันปุ้มปุ้มฮูฮูผมเป่าช่วยอยู่ผมเป่าช่วยฮูฮูฮูเออ
ปุ้มปุ้ม ปุ้ม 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 ปุ้มนี
สวย่ ไม่ไม่ได้ทำอะไรแล้วเป่าอย่างเดียว
ไปตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรน้องเอ้ยน้องยอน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 
เอ้ยย้อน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 ผมมีอันติสามวิสามวิเอาละจังหวะนี้ไปตามเป็นส้มบึ้มนี่เขาเรียกว่าเป่าดักทางแล้วก็เป่าฮูฟูฮูฟูฟูโอ้สวยเอ้ยคิวเลนต่อซิยังไง
อือฮึ
เอ้ยมันหายตัวแล้วผมเปิดแมป <laughs> ยังเอ้ยเอ้ยติดคือถ้าถ้าไม่มีคืออยู่ตรงนี้นะ let's go
เป็นตัวที่ ulti มาไวมาก เอ้าเอ้ากระสุเอฟสุทำไร
เอ้ยเราเข้ามาอย่างนี้เรา flicker
เออ
สุดยอดครับผม
ร่วง
ปกตินี่ใช้ spell เป็น flicker ใช่ไหม
ครับผมเพราะถ้าไอ้
อ๋อ
skill มัน skill มันไม่ค่อยมี skill หนีครับต้องเป็น flicker
อ๋อผมเคยเห็นบางคนเขาเล่นเป็นเขาเรียก sprint อะรองเท้าเพราะว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
เวลาโอ๊ยโอ๊ยกำลังจะพูดเลยละเหม
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วผมล้างให้
เออเออเออ
ผมมีวิกเซสอะอ๋อ โอ้ย
เฟก
อุ้ยโดนลุมสามแต่ยังไหวชิวแล้วกด ulti มาแล้วยังไงซิผมว่าการกะจังหวะมันต้องเป๊ะมากเลยนะไอ้เจ้าเขี้ยวกุดเนี่ย
ใช่ครับอืมเคียวกุด
มัน <laughs> ไม่เรียกเพต้าแล้วล่าสุดเรียกเขี้ยวกุดเลย
เฮ้ยไปเล่นล่างต่อไปเล่นล่างต่อเฮ้ยไปหาฟอร์เรนดีกว่า
โอเค let's go คือผมรู้สึกว่าไอ้ skill มันเนี่ยแต่ละ skill อย่างเช่น skill หนึ่งมันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะชาร์จแล้วมันจะยืนนิ่งๆมันจะตกเป็นเป้าหมายได้ง่าย โอ้ย โอ้ยบึ้มอุ้ยนิดเดียวเป่าฟู
เฮ้ย
<laughs> ยังไงยังไงโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งเร็วจังวะ
หายไปไหนเอ้ยผมเปิด map แล้วสวย บึ้ม
โอ้ยปกสองมันมันปกสองสอง
ผมมีวิกเซสโอ้ตรงนี้นัวมากจังหวะนี้ยังไงออกมา reload แป๊บนึง
ไม่มีอันติไม่มีอันติไม่มี มามา
ผมมีล้างให้เด้อ เอ้ยบึ้มเอ้ยแล้วยังไงแล้วยังไงผมไม่ลาดโอเค
มีส วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
double kill ก็ให้เอ้ยเฮ้ยคิวเลนมาคิวเลนมาผมกลางติรอเออเออ แล้วตามสุดเลยไงประเด็น
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยคนเล่นมาคนเล่นมา
ต้องดีแล้วเออโอเคสวยผักที่ซื้อตามตลาดสด
มีผักเรามีผักเรามีผักอยู่ อุ้ยมันมีผัก
อ้าว
มีผักอุ้ยอืม
ไม่หาด้วยขอโทษแล้วกัน
อุ้ย จะตายนะนั่น
อุ้ย สวยผมได้ป้อม เป่าเป่าฮูฟู
อุ้ย
ฮูฟู โอ้ มันเดือดเกินตรงนี้มันเดือดเกินมันไม่ไหวแล้ว
อุ้ยโดนบอล
เฮ้ยเฮ้ยมีคนรู้จักด้วย <laughs> เพต้าเม็ดส้มปะคะเออมีแฟนคลับซะแล้วสีลุงคนนี้
ติดตั้ง หลุงคนนี้
<laughs> อันนี้ถามเผื่อคนที่สงสัยมีมี combo แนะนำปะครับแบบว่ากดอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่น combo คอม
ไอ้ skill หนึ่งชาร์จตอนแบบยังไม่มี ulti ตอนอยู่ไกลๆได้ครับ skill สองคอยไอ้ผลักให้มันเข้ามาในวง
อ่ะ
skill อะครับ
อ๋อ
มาเช่นแบบเนี้ยผมวางไว้เงี้ยแล้วก็คอยผลักเข้ามาในวงเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
อ๋อแล้วก็ผลักถอยหลังเอ้ย พอผลักถอยหลังเสร็จปุ๊บก็กด
ใช่ครับใช่ครับ
ulti เลยใช่ไหมแล้วก็เป่าเป่าเป่า
ใช่ครับ เนี่ยไอ้ตอนยังไม่มี ulti มันจะมี skill สองอยู่ครับให้เราใช้ skill สองก่อนแล้วก็กด ulti มันจะได้คุ้มใช้ได้สองรอบอะ
อ๋อ
มันจะผลักได้สองครั้งอันเนี้ย
ผลักปุ๊บ
หนึ่งเอ้า
ulti แล้วก็ผลักอีกรอบนึงอ๋อ
สองเนี่ย พอได้กด ulti ปุ๊บ
อุ้ยเราขลำ
skill มันจะรีนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยชุบ
เอ้ยแล้ว flicker นี่แหละเจอแล้ว
เฮ้ยเกือบไม่รอด
เคียวกุดซิกแซก
เอาเอาหมุนหมุนเอาเอาเทราโดเอาเอาอะไรอ่ะ
ว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพต้ามันทำได้ขนาดนี้นะเอาจริงปกติเอ้ยอันนี้แบบว่ายอมยอมรับเลยเจอเพต้าปุ๊บแบบโอ้ตัวกากยังไงก็ชนะอย่างเงี้ยโอ้พอเอาเข้าจริงๆแล้วแบบว่าถ้าเจอคนเล่นเป็นอะนะบอกเลยหนียากมาก
โอ้ย จับจับในแรงบางทีก็มีก็ชอบมีคนถามเอาตัวนี้จริงดิอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแบบว่ามันจะไหวเหรออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ครับ
มันยังไม่ได้ดูวิธีการเล่นนะโถคนเล่นช้ำๆนี่คือเป่าหายเป่าหาย
อืม อันตีเนี่ยห้ามห่วงอันตีแล้วครับเพราะอันตี cooldown มาไว
อ๋อ ulti อ่า cooldown ที่ไวที่สุดกี่วิครับแบบว่าเต็มของเต็มเลเวลตัน
หลักสิบนะครับสิบกว่าสิบเน้นสิบห้า
โอ้สิบเองเหรอ อ๋ออันนี้คือแบบว่า fight จบ fight หนึ่งแล้วแล้วยังใช้ ulti ได้อีกรอบอ่ะเนี่ย เป่า บึ้มไม่ถึง
เฮ้ย
เออแล้วพี่แจนเขาเข้าแล้ว
อืม
แล้วอันนี้เราจะเราจะยังไง
เฮ้ยไม่มีอันติไม่มีอันติเฮ้ยกดเล่นลำจังเลย
เอ้ยเราเขา ulti ไม่โดนยังไงสิ
เฮ้ยไปเลยตีแล้วไปเลยตีแล้วไปเลยตีแล้ว
เอาผมเปิด map เอาเราเป่าเราไล่เป่าแล้วผมมีวีคให้เรากดเอาเป่าเออฟูฟูเพิ่มเกาะให้เออฟูเออสวย
อืมมาดี
ยังไงแล้ว triple kill ก็ให้โอ้โหนี่มันเป็น combo ที่จริงใจเอ้ย
โคตรเท่ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม เฮ้ยจบได้เลยปะเนี่ย
ปกตินี่เล่นได้แบบนี้หรือว่าเพราะว่ามีคนขี่ที่ดีครับ
โอ้ยแบบนี้ก็เล่นครับอุ้ย
<laughs> อันนี้คือชงเข้าตัวเองล้วนๆ
อุ้ยเป่าชมนะเป่าชม
โอเค
บ๊ายบายก็เลยยึดเตะ
โอเค
ตูม
เรียบร้อย สุดยอด ตบมือให้เลยขอดู damage ไหนใครบอกเพต้าตัวกาก
สามสิบสี่สิบต้องมีบ้างแหละ
เพต้าต้องขึ้น tier S แล้วนะฝากถึงพี่ดอยเซอร์ <laughs> นี่ มาแล้วแล้วได้ เอ็ม วี พีด้วยอุ้ยนี่
เติมเติมบวก
kill ร้อยร้อยสิบเอ็ดตัวเลยเหรอดูดิ
ใช่ โอ้ยร้อยสิบเอ็ดตัว
อ๋อไม่ใช่ <laughs> โอ้แม่เจ้า damage หมื่นเก้า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์สุดยอดมากครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการที่เอาอาอาย่าไปขี่เพต้าเม็ดส้มถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามน้องเขาด้วยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับเป็น TikTok Albert พี วัน นะครับผมขอบคุณมากๆ Have a good day นะครับบ๊ายบายเจอกันจ้า